อะไรที่สุขแล้วกลายเป็นทุกข์อะไรที่ทุกข์แล้วกลายเป็นสุขครับ หลังจากเราเป็นคนพิการ
ความสุขคือเราได้อยู่พร้อมหน้า ความทุกข์คือเราไม่ได้ช่วยเหลือแฟนเรา ไม่ได้พาลูกไปวันแม่ คือลูกอยากให้พาไปวันแม่ เราก็ไม่ได้ไปไปสองปีแล้วค่ะ ไม่ได้
เดี๋ยวผมเติมอะไรหน่อยได้ไหม เมื่อกี้ผมเข้าใจว่าพี่เขาจะตอบว่าความทุกข์คือเขาเดินไม่ได้ มีสักกี่คนครับที่จะคิดว่าความทุกข์ของเขาคือเขาไม่ได้ช่วยเหลือคนอื่น นี่คือความทุกข์ที่พี่เขาตอบมาแบบไม่ต้องคิดเมื่อกี้นี้พี่วีถามว่าความทุกข์ของเขาคืออะไร ที่มันมันมันมาเนี่ยในชีวิตเขาแทนที่เขาจะตอบว่าเขาเดินไม่ได้เขาไปไหนได้ไม่ได้เขาบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะช่วยคนอื่นได้ นี่คือความทุกข์ของผู้หญิงคนนี้ นะคุณเห็นอะไรไหมครับเราเดินดีๆขาดีๆกันอยู่เนี่ยเราคิดได้อย่างนี้หรือเปล่าผมยังคิดไม่ได้เลย นะฮะ